บัดนี้วันที่55ข้าพเจ้าในอคมอาชาขอถวายเสียงสวดสาทยายพระสูตรพระปริติและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพระยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเทอญอรังสมาสัมพุทโธปะควาพุทธังปะควันตัง,ตงอภิวาเทนิ สวากขาโตภคะวตาธโมธมังนามาซานิสุปฏิปโนภคะวโตสาวะทัังโฆสังฆังนามามิอราหังสมาสัมพุโธสุจิรังปเรณีภูโตขุเนหิธารโมธานิอาริมิเดชิติยาวาชีวังพังทธังธมังสสังฆังสะระนังคาตภูเชนิอัตตะนาตะยังธมังจรามีโสตชินา สัมตาชักวาเรสุทธราชนสุเทวตาสัทธมังมุนีตาชัสสาสุสนันตุสักโข,ขาโมขาทางสเกกะมีจรรเปคิริสิคารา,าตตาเตจันทาริเควิมาเนทีเปราเครัตเทจขาธเธาขามตารุวานาคาหาเน เคหาวัตถุไม่เกเตบุมาเจะยนตูเทวาชาราธาราวีสเมยคาคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวดจะนังสาโธเมสุนันโตธรรมะสวนาการโออายะมะทันตาธรรมะสวนาการโออายะมะทันตาธรรมะสวนาการโออายามะทันตา ตอะระหะโตสัมมาสัมพุ s ธัสสะนะโมตัสส n ภะคะ a ะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท u ัสสะนะโม t ัสส a ภะคะวะโตอะ s ะหะโตสัมม t สัมพุทธังสรนังกชามิธัมมังสรณังกชามิสังขังสรนังจชามิทุติยัมปีพุทธังสรนังจชามีทุติยัมปีธัมมังสรนังจชามิทุติยัมปีสังฆังสรนังจชามิตติยัมปีธัมมัง พุทธังสระนังคาชามีตาติยัมปีธรรมังสระนังคาชามีตาติยัมปีสังฆังสระนังคาชามีนาทีเมสระนังอัญงธรรมโมเมพุทโธเมสระนังวารังเอเตนะสัจวเชนะสุติเมโหตุสัพพะทานาทีเมสระนังอัญงธรรมโมเมสระนังวารังเอเตนะสัจวเชนะสุติเมโหตุสัพพะทานาทีเมสระนังอัญงสังโฆเมสระนังวารังเอเตนะสัจวเชนะสุติเมโหตุสัพพะทา พุทธังนัเมรัตนาภูตัสสรีและเจิตงังธรรมังนัมเมรัตนาภูตัสวิสุทธิสารังสังซังนัเมรัตนาภูตัสสุจีและจิติเอตังนัเมทีรัตานังรัตนาเตยวาวะหังสัมมาสัมโมสสเรตวัตถุวิเสสภูตังัญโยยาโยตาคุณายุาายยข้าวาสะสัพพวันตังอสุเม แต่ยำมีปีตะเทวยทะยาตุตีทันเทเอตังวินาตีตาเทตาเรสามะาสัมเวนะโรเกกะธาจีจาจิเรนจาปาตุภูตังคัมพีระพินและคัมพีระยานมีสยยัง อาทีโวทาสังเวญโยหิปันทิตะสเนหิวิชุนยรูปังโรคังนิเจนิเจทันโจปะระภิเนยังเกสังจิตโชโชวิถีต่างคูนากายตะยานามิยะเยวาชะนะตายะสุวิสุตัมเปสัมมุปัสสตังนะ มานาเสโสธาปะสาทะธานังปุญญาธิการนานาสโมตมาปุญญะภูมังทุขะปะโมชนะมูขะสารหนังคานังปูชาสาราเฮโสปะรมังอาบิปูชนะยังนิพานาสาธิกิริยาโยปะเนสยาธังสัมมาเิเรสัมมาสโสทัตทานาเสรฐิยา จรธาทุหิอัตถาโกสเสรหูหปเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคามานียเมีวะาตัสสะไหิตังปิรัตนังสารพาตธมหารัตินที่วังนาเน,นสุนามัสมานาปูเชมาจาปิสะสะตังสุปัสสนาจิตตา ตถานุปาริจิยาสัทธารตาจาุุเยนาทธาสุขเตจาสุทิทเวโนตเตเชนะกตัสาจาสัทปิสุวะทิหโโุโยเจธาธรรมะวินัยามภิบมานาภูโตโรกุตตราพิสมายโยนิยโตาสุโพทังตัสโส ปานิสยยจะมายาอายัมเิโหตุวัตถตดเบี๋ปาริเจติโตสุปัสสะขะการโยจะกุมาโมหะมะราปะกะโทสะสัมังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตสาราสะปาสานิโมจะอินโตปะเปสีเมัง ฌานาตังวิณายังพุทธังวรฏตังศิระาาณามีโรกาสะนาการทัดวินายากาจตันเตชชาซาเตชยาสิทิโหตุสาพันตรยาจาวินาสเมนตุธมโมชาโชโยวียาตาสะสะจูทะเซสีโรกาสะวิสุทธิมักขังอินญานิโกธรรมาภรัสาธาเรหตาวะโหสันติการุสุจินโนธรรมัง วันตังศิรสานัมามีโมหาปะทารังอุปสันตะธาหังสันเตชะชาเตชยส,ยสยิสิโหัตัวสัพพันตระยาจาวินาสมนโตส,สัตม์มาเสนัสวะคาตาอุโคโยโรกัสสปาปูปาคีเรสเชตาสันโตเสายังสันติโยเชโกจัสวาธาตธรรมังวี ิตังกาโรติสังโฆวรังตังสิระสะนมามะมีพุทธานุพุธทธังสามสระเถจิงตันเตชะสะเตยเชยาเสชิโหตุสพันระยาจาวินาสเมนทุนะโม阿ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหิสีนโนนะโมอุตัมัธมัสาสะสสวะคาตาเซวะเตเี นะโมมหาสังฆาสาวีวีสทัสสิระจิติโนนะโมโอมาตายาราทัสสะัตนาเตยัสสาสาทุกังนะโมโอมะกะติตัสสะปะสาวัตุสัตวัตุเตยัสสปีนะโมกาลปะภาเวนะวิคาชันตุปัตถวานะโมกานุภาเวนะสุวัตถิหัตุสัพพะทานะโมคาราสัตเตชนาวิคิตมะเฮ โอมิเตชวาอาเวมัมสุตังเอตังสมายังภควาสาเกสุว,วิหะเกสิวิหารติกะเปรรวาตุสมิงมาอาเวนมามหาตาภิโกสังเจนาสิจิปัญจามาเตหิภิโข สัตตินิสัพพีวรังเกเหทัสสะหิจะโรคธาตุนิเทวะตาเยปุยนาฌานิปฏิฑาหูนติภะคะวันตานังทัสสะนัยยติภิกขุสังฆัจจะอระโภจตุนังสุทวายสกะอิกานังเทวานังเอตากะโสสี อายังโคภควาสสเจสุวิหารติกะพีระวัตโทสมิงมหาเวนามหาตาภิกขุสังเนรสิจิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสะเพเหวะอรันเตหิสีจโรกะธาตุิเทวตาเยปุเยนาสันิปฏิตาหุนตัวพระเขาวันตามภาษาหนายาภิกขุสรังใจยันโนนะไมยมพีนะพระพระเขาว่า เตโนปัสสัณเมยามឧបัสสณเมติเตวาภัสสวะโตสัจจิปัจเจตะกาคาทะလေสมยติอระโฆตาเทวตาเสยະทพิมานาภราวภูโรสัมม시ตังวาภังประสริยปะสาริลังวาภังคมิเสยเยวะเมวะสุทธาวาเสสุเฮเวสุอัตตระนีตาภควโตภูโรโต ปาตระสังสุตตะโคตาเทวตาภควันตังอาภิวาเทตวาอากามันตังอาทั้งสุเอกระมันตังทีตาโคเอกาเทวตาภะควโตสันจิเกอีมังคาธรรมวพาสีมหสมายโยขวานาเสมิงเทวกายาสามาคตาขะอาคาตมหาอีมังธรรมะสาไมยังทักขิไดเยวะ อาบาราชิตาสังตเกตอาตะโคอาบราเทวตาภะควโตสังจิเกอิม no ังคาจังอาภาสีตาตาพีข่าวโสมาทังสุจิตังอาตาโนโอชกะมังกังสุสารทิวะเนตาเนคาเฮตาวะอินทรียารักขันติปันติอาทิอาตะโคอาราเทวตาภควโตสังชิเกอิมังคาจังอภาสิเชตาวาคีรังเชตาวาปาเรฆังยินท์ขีรัง โอฮาจามาเมชาเตจารันติสุธาวิมาราจกุมาตาสนตาสุสุนาคาติอาตะโคอภ a r a t วะตภควาโตสันติเกิมังคาทางอภาสีเกจีเกจีพูธังสระนังคาตาเซนาเตคามมสันติยไปยยาผู้มิงปะหายามนุสังเหติังเทวากายังปาริปุรเรสันติติอาตะโคภควากีโวามันเตี เอเยนอาพิกาโวพิกาเวฮาเซโซโรกะฮาตูสุเทวตาสันิปฏิตาหนปีตาธาตังทัาสนัยาพิโคสังขจายเอปิเตพิกาเวอาเฮสุอัปีตามันทานังอรันโตธัมมาสมมาสัมพุทาเตสัมปีภะควันตานังเอตาราปายัมปามาเยวเทวตาสันิปฏิตา อาเฮสุงเสยาทาปีไมฮังอาตาระหีเอปิเตพิขเวภวิสัณติอนัคตตมะทานารันโตสมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปารมยเยวเทวะตาสนีปติตาภวิสัณติเสยาทาปีไมฮังอาตาระหิอาสิกิสามมีพิขเวเทวกายานังนามานิขิตาสามมีพิขเวเทวกายานังนามานิทิสามมีพิขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทาสุ สาทุกันมนสิกะโรธาสริสะมีติเอวํปันเตติโขเทพภิกขุภะคะวะโตปัจจะสุสัมภะวะเอตัตฉะโบจะสิโรกามนุธะสะนิยะธะภูมิมาทะตะทะเสตาเยสิตะกิริภะรังปะเนตัตตะสะมะหิโตปูธุสีหะสะนินะโรมา သတိ सम्पुनो ओ ထာတမနာသสุတ္ထဝိပဿနနမ္မနာဝိရပိညောပ ञ्च သเตဟတဝဝနေကပိရဝတ်္ထဝိရသတောအမန္တေ이사သသပကေသတ္တနေရရေເທဝကာယာပိသင်တာတေဝိရှင်နာသဘိခဝေတေသာတပမကရုစွာဘုဒ္ဓသာသနံတေ सम् ပါတ္တောရုံညာနံအနု မနောသေသသသရဏံအပေကေသတမထခုသหัสသ။အဉ္ညာသာသတရိဉ္စသံ။သာသံအေကေသหัสสานံ။အာမနောသမ္မနောသထສົงအပေကေနံသာမထခုတိသသဘ။သာဖာဩชาဟံတံဇာသဗ္ဗအပိညာယာဘဝိတိသဝါနစ္စကုမာ။တာတောအာမန္တေသသသဝတိသ สาสนราเตเทวะกัยภิกันตาเตวิชานาถภาิกขวโวเยโวหังเกตทายะสา,มาเมเกตะหเฮอนุปปพาโซสัตาปะหาสาวายาข้าบุมากับปิเราวัตถวาอยิยติมันโตชุติมันโตวน,วน,วนวานม,ม,มันโตยะสสิโนโมธรรมนาภิกขมงภิกขูนางเสมิติมวนางอ สหัสสะเฮวะบตาเรขานานาตตะวณิโนติมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสะสีโนโมธามนาภิกขะมุงภิกขุนังสิณิติมวณังสาตาคีราเตสาหัสสะยาฆาณนาตตะวณิโนติมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสะสีโนโมธามนาภิกขะมุงภิกขุนังสิณิติมวณังอิเจเตโสโสลาสสหัสสะยาฆาณนาตตะวณิโนติมันโตชุติมันโตวะนาวันโตยะสะสีโนโมธามนาภิกขะมุงภิกขุนังสิณิติมวณังเวสามิตาปัจจสตายะสะนาตตะวนิโนอิ กิติมันโตสุดชุดกมันโตว,วันหน้ามันโตยศศิโนมทามพิตมุนพิคุนังสิทิ์จิวังภูมิพีโรราชกอหิโกเวปุลสัสสวิเนสันังพิญโยนังสัตตาสหัสังยากะนังป,ปะไยุปาสัตถิภูมิพิโรยาราชาคาหิโกโสปะคาสุนิติงิวนังผูเรมันจาริสังราชาตตาราโทปาสัสสเบิ อัเทาว่านาทิปติมหราชายสศีสุขปุตาปิตาสภะหาโวอิเตะมานามหารยที่มนโตชุดทมันโตวะนั่งโตยศิโอมุธรรมนาภิกขมุปิกุนังสมิติมนังขะขีนันจิติสราชาเวรุนหัวตับปาสรสติภูมิที่หานาถิปติมหราชายสศีสุขุตาปิตาสะหาโวอิเมานามหารยที่มันโตชุดทมันโตวนาโตยศศิโมธรรมนาภิกขมุพิกุนังสมิติมุนัง ปาชีเมจติส่งราชาวิรุปโคจัตาัาสตินาคานังอธิปติมหราชายสัจสิสุปุตตาปิตาสภาวะวโวอิธมันนามหาปเรติมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยสศสิณงโมธามันาภิกขมุกิคุณอสงสีจิวนังปุตรัรจัติส่งราชาวูเวโรตับป่าสติยากฆานังอธิปติมหราชายสัจสิสุปุตตาปิตาสภาวะวโวอิธมันนามหาปเรติมันโตชุติมันโตวันนัมันโตยสศสิณงโมธามันาภิกขมุกิคุณอสงสีจิวนังโุเรมาจิส่งราชารโทษ คีเนนาวิรุหะโกปัจจิเมวิรุปะโกภูเวโรอุตารังพิสังจะตารโหเตมหารชัสสัมัตาจัตุโรจิสสะระมานาอัตอาสุงเวเนกับะกาบีรวัตเวเตสังมายาวินอธาสาคูวันจานิกาสะทามายาภูเวนทูเวนทูวิภูจภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกกินุมันทูมิมันทู จาปานโทโอบาันโยจัดเทวัสุตโตจามาตารีจิตตเซนโ,โนจักโอนาโรรชาชาชโนสโพอากุปจาศีโคเอจาติมพระรูสุริยวัชสาเอตเตธเนยจราชาโนคันทพละนะฮะสาหาราชูเพโมธม,มานาพีกามมพีกกนาสิมติโมดังอาทาคุต นาภาชนาคเวสาราสหตัชกะกัมภรัสตระอาคูพยาคาสหายาติเพยาโนนาตตาระธาจาคูนาคิสัสีโนเอราวนโนมหานาโสโสปะคาสานิติงวนังเยนาคารเชสหสหารันเดริปาพิชาปาคีวิสุทธาจาคูมีหายาซาเด วานามะชาปตาจิตระสโสนนะอิติเตสามังมานังผภา,ายันตะนังนาคราชานะมาเสสุปันนาโตโคเมมากาเสขเมเคเมาม,าม,มากาเสพุโทโธสันนาหวาใจหาาิวปวายาอันตานาคาโสนนะสารณะมะกังสุพุทธัง ชิตาวีวานชีรหาเทนะสามุตตังอสุราชิตาปัจตโราวะสาวะตเสใส่ทิมันโตยาสัสีโนุาเรกันชะมหามหาพิสมะอสุราธานเวขะสาเวปจิตติสุจิตติจับภะราโทนามูนิสหัสตัญจะบภะริพุตเตนะ ปุตานังสะเพเวโรจานามากาสันเนิตาวาพระริงเสนังรามูพัดคามโมปาขามุงสามไามาโยธานิพันเตปิคู่นังสุิทิงวะนังอาโปจาเทวาปัทวิจาเทโชวายโยตะทาขามุงวารุณาวารุณาเทวา โซโมจายสัสสะสสหเมตตากรุณากายกัอาภูเทวาโยสสีโนทาเสเทเถระกายาสัพเพนะนาตะวานิโนทิมันโตชิติมันโตนาวันโตโยสสีโนมธาบากามุงพิกพูนังสือติณวังเวนตูจะเทวาใสสหเซระอสาธมาจาตูเวยมาจันทัสุปานิสะเทวาจันธมาคูปุระกิตาปูเรียนสุปานิสะเทวาสุริยมาคูปุระกิตา นาคาตานิภุรัญติวะขาดติวะขัดตวะอาคูมันเทวารากาสาวาคูสาวาคูสาวะโสเสทโทนะสาโกปาคาปูปรินทโอทาเสเตทัสกายาสะเพนะนาตวานิโนติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสสินโนมุทากามะ โมธนามาทิตามุพิกูนางสมิติวันนงธาทูสะส,สหาผู้เทวาชารามาเขเฉขาเทวาอาเรธากาจารชาจามุม,มาปุเพนิพาสิโนวรุณาสหาธรรมชาอันจุตาจานิชกา,าสุเรยาโรจิราควาควาสวาเนสิโน อะเสเตทะยะสัพพะนัตตะวะนิโนอิธิมันโตชิติมันโตนะมันโตยะสัสสีโนโมทะกาโมทนามะอภิกามุงภิกขุวะนังสิมะติงวะนังสามะนามะหาสะมานามะนุสสะมะนุสสะธมะเอกะปะคุจิกะควะคุมะโนปะธุสิกา အာသာကူဟရယောဟေဝါယေဇရိုဟေတယပီနိုယေဇရိုနေတဝါစီနိုပါရကမဟာပါရဃာပုရေဝယသစီနိုသာစေတသသခာယသဖေနာတဝနီနိုအိပိမန္တောသုတိမန္တောဝနာမန္တောယသစီနိုမောထဝနာတိကမ္မူພိໂຄနັງစမတိငွာနັງဆိုကကရုမ၅ရုနာပူဝေခနသသဟော ตใาใครฮับปาโมค้าภูเทววิจักรณาสาธามันตาสาธามันตาหาราคชามีสมารถจายาสันสนศาสนิโซนธานายังอาคาปาชนโนโยทิสาภาวตวัสเต อิธิมันโตเชติมันโตว,นวันหนามันโตยะสัตสิโนโมธรรมนาปิคูนังสุบิติงวันังเคมีตาปุสิตามายากาทัตกาใจะยะาสาัตสิโนสัมพิตาการามัสุถะโชติมันนาจ้าวจาสวานิม,มารณะติโตาอาคุตอา,าคุ บาเรนิมมตาเทเสตเทตะกายสศเพรนัตตะวานิโนวยทิมันโตชิติมันโตวันนามันโตยสศสีนมบุธรรมนาภิกขมุภิกขูนางสุมิธิมวนังสาธเทเตเทวานิกายาสัตย์นาตะวานิโนยนามันวายนาคั้งจุมเยจันเยสัติสทสหาปะวุติเทชาติมาคีรังโอคาตินามานาสวัง ท่าขีเนื้อคาตรังนาคังฉันทังวะอาธิธาติตังสุพระม,มาปรมันโตจา่าปุตตาอิธิมันโตสหสัณห์นังขุมารโรตัสโตจ่าโซปาคาสมิธิมุนังสหสัสสะพระม,มาโรกานังมหัปปะมาทิธีตาตาอุปโนุติมันโตเพชมะกายโยยสัสสีโสอัสทะเรตาตะอิสราคค ปัจเจกาวาสวัตติโนเตสัจจามัชโคอาคาภารติภารติตโตปาริวาริตโตเตสัพเตจัสสะเพอภิกันเตชินเทเทเวสุครมเกมาราเซนาภิกันตาปัสสกันหาซามันเทยังเอธาคันหาธาพันหาธาราเคนาพันธรรมถุโว สมันตาปริวาเรต้ามวุปุณเจทาโกจินังมีทิตาธรรมาสินอกกันหาเสนังอาเปสัยปานีนาตารมะจาหารังสารังกาตาวะฮารภาร่วงยาราบาวุส ยะธาบาวะสะโกนาคโคยะธา,ายะนาสันโตภะสะวิชุกโกท่าทาโสปัจจทาวัตเตสักุโตอาสยังวาเสตันจสะสัพพังภิญญายะภวิขิตาวาจากักขุมาตโตอามันตยิสัทาซาะ,ะเจสาสเนระเตมาราเซนาภวิกันตาเตวิชานาถาอิทโว เตจาตปมรรครุ่งสุตวาทุสสะศาสนาวีระทีเขเหยปากะมุงเนทั้งโลกํเปอันชัยยสงเพวิเชดาสังทามาปายริติตายัสสิโนมอทันติสหะภูเตหิสวากกะ サーワーカーティー、シャーノソーティ